ถ้าถามถึงเรื่องขายบ้านที่แบบ
เอา
ไม่พี่ขายบ้านนั่นผมอำ
เออนั่นแหละ
ขายบ้านนั่นผมอำพี่
อำไปอำมากันแทบจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วนะ
ผมอำแล้วก็เขาไปทำข่าวมีคนทักมาด้วยเต็นท์รถก็ทักมาขอซื้อรถ เต็นท์รถมาทักมาขอซื้อรถแล้วขับรถไปล้างหน้าหมู่บ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันน่ะเขาก็เดินมาถาม ว่าจะขายเหรอขายเท่าไหร่เขาก็ถามเขาคิดว่าจริงยังพี่
เผยบ้างไหมเขาถามเยอะๆเนี่ย
ถ้าเขาให้กำไรขายนะ แต่ไอ้นี่แต่พูดถ้ารถขายเลยตอนนี้ไอ้พูดจริงแล้วแต่ว่าอย่ากดราคาผมเยอะเพราะเต็นท์เขาทักมาเขากดราคาไงใช่พี่
แล้วบ้านอ่ะบ้านก็มีคนทักมาซื้อเหรอ
บัก ทักมาซื้อเขาไม่ได้ทักพี่แต่ว่าบังเอิญเจอที่ร้านล้างรถเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับผมไงเขาก็ถามว่าขายไหมจะขายขายกี่บาทผมก็เลยบอกว่ายังไม่ขาย
แล้วทำไมเราถึงไปอำเล่นมันจุดกำเนิดมันเกิดจากอะไรถึงไปพูดเล่น
เออมันทำไมเราคิดเอามัน
คือเอาได้พี่เตฟานมาพี่
สวัสดีครับ
กำลังพูดเรื่องขายบ้านอยู่พี่เตฟาน
จริงเหรอ
ซื้อบ้านผมไหมล่ะ
ไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาฮะ
ไม่คือเรื่องของเรื่องมันคือจากแบบว่าถ่าย YouTube แล้วเขาถามว่าในบ้านผมขายอะไรมั่งผมก็เลยบอกว่าผมขายได้หมดเลยเพราะผมไม่คนไม่ยึดติดนะพี่
อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เรื่องจริงถ้าเมื่อก่อนมีตังค์แต่ช่วงนี้เงียบๆเงียบๆใช่ครับพี่
ยกเว้นน้องหมาเนาะที่ไม่ขาย รักมาก
ขอได้ไหม
ฮะ
น้องหมา
อะไรนะ
ขอได้ไหม
จริงเปล่า
จริง
ได้เลยพี่เอาเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ดูนะพี่ต้องสัมภาษณ์กับพี่นักข่าวนะ
โอเคได้
เออ
สัมภาษณ์เราก่อนตอนนี้สัมภาษณ์เราก่อนเอออ่ะขายบ้านขายบ้าน
ได้พี่ก็ยืมเพื่อนผมก่อนนะ
นี่ที่รายได้เราตกขนาดรู้สึกว่าทำไมรายได้เราน้อยลงขนาดนั้นเลยเหรอ
คือจริงๆมันก็ไม่ได้น้อยลงเยอะพี่แต่ว่าเมื่อก่อนลูกค้า YouTube เยอะไง
อืม
แต่ว่าช่วงนี้มีหลายแพลตฟอร์มไง
คู่แข่งเยอะ
มีใช่พี่แต่พี่เซฟานนะเขาทำ YouTube ลูกค้าก็ทุกคลิปเลยนะผมดูอยู่แต่ของผมมันไม่ค่อยมีช่วงเนี้ย TikTok อะไรเงี้ยก็คนไปจ้างคนอื่นทำเยอะไง
เออเพราะอะไรเราเคยคิดไหมเพราะอะไรทำไมคนไม่อยู่
เรา ยอดวิวเราน้อยลงไง
เราเปลี่ยนคอนเทนต์หรือเปล่าคอนเทนต์เรามันไม่
อะไรพี่
คอนเทนต์เราไม่
แรงเท่าเดิมหรือเปล่า
คติผู้หญิงมา
บางคลิปก็มาบางคลิปก็ไม่มาไงก็เลยต้องปั้นใหม่อยู่
อ่ะกลับมาเมื่อกี้จุดกำเนิดที่เราไปอำเล่นว่าขายบ้านนี่มันเกิดจากอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้คำตอบ
ใช่ อ๋อมันเกิดจากแฟนเก่า
อ่า
ที่ไม่ใช่ก้อยอะ
อ่าอ่า
แฟนเก่าอะ
เออพามา
เดีย
พาเข้าบ้าน
เล่าเลยเล่าเลยถ้างั้นเล่าเลย
เขามาที่บ้านพี่สเตฟานยืมเพื่อนผมก่อนนะ
อ่า เออเอออ่ะให้กำลังใจไปก่อน
กูยืนเพื่อมึงหลายครั้งแล้วเนี่ย
เขามาแล้วเขาก็เห็นตุ๊กตาผมเยอะเขาก็เลยถามว่าขายไหมตุ๊กตา
เออ เออ
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้ขายแค่ตุ๊กตาผมเป็นคนไม่ยึดติดอยู่แล้วผมมาขายได้หมดแหละ
อ่า
จะเอาบ้านจะเอารถอะไรก็
ได้หมดเลย
ทักมาใช่ครับพี่
ก็ไม่คิดเนาะ
ใช่แต่คนคิดว่าจริง
เออ
เราพูดเล่นคนคิดว่าจริง
ก็ไม่น่าเชื่อว่าคนมันจะเชื่อถือเราขนาดนั้น
ก็จะไปพูดดีๆคนไม่เชื่อแต่พูดเล่นๆคนเชื่อไง
เออ อะไรพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแฟนเก่า
ครับพี่
ที่เราพาแฟนเก่ากลับไปบ้านในรอบ3 ปีใช่ไหมเออยังไงทำไมมันกลับมาโคจรเจอกัน
อ่า คือแฟนคลับเขาขอก่อนพี่
อ๋อ
แป๊บนึง
ตามไปเลย
ได้พี่คือ
กูอยากฟังเหมือนกันเลย
ได้พี่คือแฟนคลับเขาขอว่าเอามาออกหน่อยเพราะว่าเขามีเป็นผู้มีพระคุณกับผมไงตอนเริ่มทำช่องใหม่ๆเนี่ยแฟนเก่าเขาก็ช่วยทำช่องแบบใช้มือถือถ่ายอะไรเงี้ยพี่เราก็เลยเชิญแฟนเก่ามาออกมาอะไรเงี้ยพี่เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับพี่
ก็คือยังคุยติดต่อกันได้ปกติ
ก็คุยติดต่อกันได้พี่ก็เป็นเพื่อนกันครับ
อ่า
ใช่พี่
แล้วเขากลับมาคือมันเป็นคอนเทนต์แหละถูกไหม
คอนเทนต์พี่ถ่ายรายการผมก็ถ่ายช่องผมเขาก็ถ่ายช่องเขาพี่ collab กันครับ
ไม่มีแบบยูเทิร์น
โอ้ไม่มีพี่เขาก็มีแฟนดีแล้วแฟนเขาดีกับผมเยอะ
อ๋อแต่ก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว
แฟนเขาดีกับผมเยอะ
เขาได้ดิบได้ดีไปแล้ว
แฟนเขาได้ดีดีดีกับผมเยอะ
แล้วมาทำงานกับเรานี้แฟนเขาไม่กังวลเหรอนิกกี้
มันไม่มีอะไรพี่เพื่อนไง ออกกล้องไม่มีอะไรไง
สงสารตัวเองไหมหรือยังไง
มันก็ไม่สงสารพี่มันก็เพลินๆอ่ะ
เออเพลินยังไงอะไรเพลิน
มันก็เรื่อยๆมันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
เออแล้วเขามีถามไถ่หรือไหมเพราะเห็นข่าวเราอะไรเงี้ย
เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรผม ใช่พี่เขาก็ชิวๆอ่ะ
เออ
กระแสแฟนคลับเป็นไงบ้าง
ครับพี่
กระแสแฟนคลับ
ก็ดีนะพี่ยอดวิวเยอะกว่าไทยเองอ่ะ ใช่พี่ผมไม่เกือบได้ไม่ถึงล้านมานานแล้วมั้งเขามาเนี่ยเกือบถึงล้านละใช่พี่ก็ดีกว่าถ่ายคนเดียวอ่ะ
เออ มีด่าไหมมีด่าไหม
ไม่ค่อยมีด่าพี่ส่วนใหญ่คนเขาไม่ค่อยด่าแขกช่องผมหรอกเขาจะด่าผมไอ้แฟนคลับผมอ่ะเขาจะด่าแค่ผมแต่กับแขกผมเขาไม่ด่า
เออ เออ อ๋อ
ใช่ครับพี่
ยอดวิวลดเยอะๆเครียดไหมเรา
แรกๆก็เครียดพี่ตอนนี้เริ่มปลงละ ชินละ
ทำไมมันถึงปลงได้
มันก็เนี่ยแหละช่องเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้แบบน้อยถึงขนาดแบบหลักหมื่นนะพี่ก็ยังแบบ200,000 300,000แต่พี่ฟานเยอะ
ไม่เยอะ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 
พี่ฟาน เยอะกว่าพี่ได้กี่แสน
2-3 แสน
ก็ พอๆกันพอๆกันพี่
เหนื่อยไหมนิกกี้ในการปั้นคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์เพื่อระวัง
เหนื่อยพี่แต่มันเลิกทำไม่ได้ไงถ้ามันเลิกทำมันก็ว่างอ่ะ ผมไม่ชอบว่างไงชอบมีงานทำไง
ลูกค้ายังเข้าอยู่นะ
ลูกค้ายังเข้าอยู่เยอะ
ลูกค้าขอให้เข้าหน่อย
เออ
ใช่พี่ขอให้เข้าหน่อย
เหลือกี่ตัวตอนนี้หรือว่านานๆทีถึงจะเข้า
โล่งเลยจ้า
หรอ
ก็เลยขายไงคะ
อ๋อรายการเราโล่งหมดเลยเหรอทุกรายการเลยเหรอ
โล่งเลยแต่ติดเข้าได้เข้าได้เหมือนเดิม
เออลดราคาไหมล่ะ
ลดได้ก็ติดต่อมาสิ
บางคนกลัวแพง
ฮะ ไม่แล้ว ตอนแรกแพงตอนนี้ไม่แพงแล้ว
แล้วตอนนั้นเราไปแพงทำไมล่ะ
เอาแอคไงดังไง
อ๋อ
ดังก็แพงสิ
เขาก็ปากต่อปากกันหรือเปล่า
ไอช่วงนี้เริ่มลงก็เดี๋ยวลดได้
อ๋อโอเค
ต้องหาอะไรเสริมมาเพราะบ้านก็ต้องผ่อนรถก็ยังต้องผ่อนอย่างเงี้ย
รถก็ต้องยังมี
คือ
ต้องหา
ตอนนี้มันก็ยังพออยู่พี่ มันก็ไม่ได้แบบว่าลำบากมากพี่แต่ว่ามันก็แค่อาจจะแบบว่าไม่ได้มีเงินเพิ่มอะไรเงี้ยพี่เพราะว่ามันก็จ่ายค่ารถค่าบ้านหมดอะไรเงี้ยพี่ก็ทำงานเพื่อค่ารถค่าบ้านอ่ะก็จะเห็นว่าไปออกรายการเยอะขึ้นปกติรายการไม่ค่อยได้ออกไงตอนนี้ก็รับละ10,000ก็รับ 8,000 ก็รับละ
อย่างนี้ไม่ยิงแล้ว
ไม่ยิงละตอนแรกแอคไงไม่รับเลย
พวกแบบว่าถ้าเป็น MC แล้วก็รับหมดแล้วตอนนี้
ใช่แต่เมื่อก่อนไม่เอาเลย
อ่า
แต่ตอนนี้งานอะไรก็ได้
อ๋อตอนที่เป็นยูทูบเบอร์มือหนึ่งนั่นคือคอชูคอเลย
โอ้โหชูคอเลยลูกค้าคุยด้วยเนี่ย ไปผ่านคนอื่นก่อน แต่ตอนนี้ติดต่อลดราคาได้เลย
นิกกี้คะ ล่าสุดเหมือนแบบมีคน
ครับพี่
แบบไปจับคู่อีกแล้วกับโครัน
อ๋อน้องรันนะพี่น้องรันเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานพี่
อืม
เป็นเด็กฝึกงานคือผมมาเปลี่ยนแนวคิดใหม่คือตอนแรกอะเด็กฝึกงานเนี่ยเขาจะอยู่เบื้องหลังใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาแบบว่าเด็กฝึกงานมาออกกล้องทำคอนเทนต์แทนแล้วบังเอิญว่าคนชอบใช่พี่แค่นั้นเองครับพี่
แต่คนจับเชียร์เลยแบบ
คนเขาก็เชียร์พี่เขาก็เห็นผมโสดไงคือเขาก็ไม่ได้เชียร์โกรันคนเดียวหรอกถ้าผมไปเล่นกับใครอะถ้าผมโสดเขาก็เชียร์ให้ผมจีบหมดละ
เออ
ประมาณนั้นนะพี่อ๋อเราเล่นกับรถเหรอรถไม่ได้นี่เป็นแฟนคลับผมมานานแล้ว10 ปีแล้วรถอะ
แต่เราเขาก็บอกว่าสเปคเขาก็คืออายุมากกว่าหลายคนก็บอกเออเป็นเรา
ใช่ครับพี่แต่ว่าบอกความจริงก็คือตอนนี้ยังไม่อยากมีแฟนพี่ เพิ่งเลิกเองอะ
แต่เจ๊เขาเปิดตัวแฟนแล้วนะเขาเลิกแป๊บเดียวเขาเปิดตัวแฟนแล้วนะเจ๊กอะ
แต่เพื่อนเราเขาเปิดตัวแฟนแล้วนะ
ไอ้แจ็คเหรอมันเพิ่งมันฉีดน้ำหอมมันเลยเปิดตัวแฟน
อ๋อไม่มีน้ำหอมมา
ก็เอาไปดูคลิปมันสิมันฉีดน้ำหอมเลยเปิดตัวแฟนแจ็คแฟนฉันน่ะลูกค้าเข้าเขา
โอเค โอเคโอเค
ใช่ครับพี่
อ่ะ insert จ้า
นะครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.